คุณเคยปรนเปรอร่างกายที่คุณใช้อยู่ทุกวันบ้างไหม เพราะร่างกายของคุณควรค่าแก่การปรนเปรอ นอกจากการปรนเปรอด้วยการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ และการใช้ของสุดหรูเพื่อภาพลักษณ์ของคุณ ร่างกายของคุณควรได้รับมากกว่านั้น สัมผัสกับความสุนทรีที่อ่อนนุ่ม ด้วยหมอนสปา Keep In Touch ได้แล้ววันนี้ เพียงอุ่นร้อนด้วยไมโครเวฟไม่เกิน แปดสิบ วินาที โดยไม่ต้องพรมน้ำ หรือแช่น้ำก่อนอุ่นร้อนให้ยุ่งยาก ง่ายๆ แค่แกะถุงซิปฟอยล์ แล้ววางหมอนสปา Keep In Touch บนจานสะอาด นำใส่ไมโครเวฟ ตั้งระดับความร้อน และระยะเวลาอุ่นร้อนตามรายละเอียดบนฉลากของแต่ละผลิตภัณฑ์ เมื่ออุ่นร้อนเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้กลิ่นหอมกรุ่นละมุนจากสมุนไพรไทยธรรมชาติแท้ๆ ที่ทำให้จิตใจของคุณได้ปลดปล่อยจากพันธนาการต่างๆ เอนตัวลงให้ร่างกายของคุณได้ผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้า และสัมผัสกับความร้อนของหมอนสปา Keep In Touch ปล่อยให้สรรพคุณของสมุนไพรช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด รวมถึงบรรเทาอาการปวด ตึง ยึดบวมของกล้ามเนื้อ ควรใช้หลังจากที่คุณอาบน้ำ เช็ดตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประคบโดยตรงกับผิว คุณจะได้รับประโยชน์ของสมุนไพรอย่างเต็มประสิทธิภาพ ภายในหมอนสปา Keep In Touch ประกอบด้วยสมุนไพรไทยธรรมชาติแท้ๆ ที่ปราศจากการปนเปื้อนของสารเคมีใดๆ นั่นก็คือว่านสาวหลงที่มีกลิ่นหอมผ่อนคลาย ช่วยให้คุณคลายกังวลจากเรื่องต่างๆ และหลับสนิท ทำให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีพร้อมรับวันใหม่ และยังมีสมุนไพรไทยอีกหลายชนิดที่ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน และปลูกด้วยกรรมวิธีแบบดั้งเดิม เพื่อให้ได้หมอนสปา Keep In Touch ที่มีคุณภาพและผ่อนคลายคุณได้อย่างปลอดภัย ด้วยภูมิปัญญาแบบใหม่ที่ทำให้คุณสามารถอุ่นหมอนสปาซ้ำได้หลายครั้ง ผ่อนคลายได้ทุกวันและทุกที่ที่คุณต้องการ นอกจากนี้ หมอนสปา Keep In Touch ยังช่วยให้คุณสามารถผ่อนคลายและปรนเปรอคนที่คุณรักและห่วงใยอีกด้วย หมอนสปา Keep In Touch สามารถใช้งานได้ยาวนาน เนื่องจากเราบรรจุผลิตภัณฑ์ในถุงซิปอลูมิเนียมฟอยล์ หลังจากใช้หมอนสปา Keep In Touch ทุกครั้ง เมื่อหมอนเย็นตัวแล้ว เพียงนำหมอนมาเก็บไว้ในถุงซิปฟอยล์ แล้ววางไว้ในอุณหภูมิห้อง ถุงซิปฟอยล์ก็จะช่วยรักษากลิ่นหอมของสมุนไพร และกันความชื้น ยืดอายุการใช้งานหมอนสปาของคุณนั่นเอง เพราะหมอนสปา Keep In Touch สะดวก รวดเร็ว และใช้งานง่ายด้วยการอุ่นไมโครเวฟ เพราะหมอนสปา Keep In Touch มีถุงฟอยล์ให้คุณเก็บหมอนสปาให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อรักษากลิ่นสมุนไพร และใช้งานได้ยาวนาน เพราะหมอนสปา Keep In Touch ใช้สมุนไพรไทยที่ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนที่เราตรวจสอบและคัดสรรโดยผู้เชี่ยวชาญ เพราะหมอนสปา Keep In Touch ใช้ผ้าฝ้ายธรรมชาติ เนื้อละเอียดอย่างดีที่นุ่มต่อผิวของคุณ และเนื้อบางพอดีที่จะทำให้สรรพคุณของสมุนไพรเข้าไปคลายความปวดเมื่อยแก่คุณอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะหมอนสปา Keep In Touch ใช้กลิ่นหอมจากสมุนไพรธรรมชาติแท้ๆ ให้คุณได้สูดดม และบำบัดจิตใจให้ผ่องแผ้วได้อย่างปราศจากการระคายเคือง ให้ร่างกายและจิตใจของคุณสัมผัสกับความสุนทรีที่อ่อนนุ่มของหมอนสปา Keep In Touch ได้แล้ววันนี้ เพราะร่างกายของคุณควรค่าแก่การปรนเปรอ